เฮ้ยนี่ไงมาสคอตเรานะฮะ มีมาสคอตนะ อ้าวใครไม่จ่ายตังค์ล่วงไปดิ คือจะมาเรียกลูกค้าใช่ไหม อ๋อนี่ไงโอ้โห เอาละสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Internet Cafe Simulator สองกันฮะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรเราจะมาทำการไอโลของพวกนี้ออกนะคือแบบโละของเก่าๆออกนะฮะ คือไม่ใช่ของเก่าหรอกคือแบบ คือง่ายจะปรับปรุงร้านเพิ่มเติมนะคือ ไอตอนแรกเราไอ้นี่ใช่ไหมฮะเอา ทำคอมใหม่แล้วเออนี่การซื้อคอมใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็มีห้าเครื่องก่อน ไม่มี <laughs> คือเราไม่มีตังค์นะเออคือ ไม่มีตังค์ก็ไม่ใช่หรอกคือตอนนี้ผมมีแล้วแหละตังค์นะฮะแต่ไอ ที่ผมทำคลิปไอตอนนั้นคือยังไม่มีตังค์ไงฮะก็ซื้อแค่ตัวนั้นพอนะแล้วก็ผมจะเอาตู้นี้มาเพิ่มนะไอตู้เกมแต่ไม่น่าจะเอามาเพิ่มเยอะหรอกคือเอามาเพิ่มเฉพาะไอ้ส่วนที่มันว่างเท่านั้นนะฮะแล้วก็ผมจะทำการขายพวกที่แบบไอ้นี่ออกไปนะคือแบบของเรือเรือนั่นแหละนะฮะ จะพูดว่าของเรือก็ไม่ใช่นะคือแบบเป็นของแบบเกรดแบบยังไม่สูงแบบเกรดยังไม่สุดนะฮะคือเราต้องการแบบให้ร้านเราแบบเป็นร้านเทพเลยนะฮะเออนั่นแหละแล้วก็ วี อาร์ ตรงนี้น่าจะสุดแล้วแหละนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็จอคอมตรงนี้มันไอจอทีวีไม่ใช่จอคอม <laughs> คือแบบมันในนี้แล้วมันแบบจอยังไม่นี่นะฮะเราจะไปขายก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยซื้อเครื่อง PlayStation มาลงนะเออเดี๋ยวเก้าอี้ไอตัวนี้ผมน่าจะเอาไอตัวนี้นะฮะมันมันยัง ผมชอบกระจกใสมันสวยดีนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีไอ้นี่ไหม อ่ากระจกอีกไหมนะฮะ ไอ้ไม่ใช่กระจกโต๊ะแบบนี้นะฮะ เออนั่นแหละไอ พี ซี เราจะขายนะเราจะเอา พี ห้า มาลงนะฮะ อ่าเป็นว่าก็น่าจะไปขายแค่นี้อุ้ยพวกนี้ คือเป็นว่าผมน่าจะโละของพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคอมก่อนนะเดี๋ยวจ้างไอ้ คนคุมร้านแล้วก่อนนะเดี๋ยวจ้างกายก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ไฟไฟลืมเปิดไฟนะฮะ อ่าเป็นว่าเราจะก้าง <laughs> พูดพูดผิดเลยเมื่อกี้ดินรัวนะขอไปด้วยเอาว่าเราจะจ้างกัดแล้วก็อ่า ไออะไรหน่วยสวัสดนะฮะคือคนที่แบบ ยิงไอ้ตัวระเบิดนั่นแหละนะฮะคือแบบกลัวมันมาป่วนในร้านนะฮะไม่ใช่อะไร อ่าร้านผมจะขอยังไม่เปิดกันนะเดี๋ยว กลัวคนมามั่วนะฮะไม่ใช่อะไรหรอก อ่าไอ้คนคุมการ์ดนี่มาฮะ ไฟเลยแล้วก็ เครื่องทำความสะอาดยังไม่เอามาดีกว่านะฮะ แล้วก็อุ้ยไอ้นี่เพิ่งจ้างยังไม่ได้เอาไอ้นี่เข้ามา อ่าโอเคนี่เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้จ้างไว้ดีแล้วเพราะบางทีขโมยเข้ามานะฮะเวลาเราไม่อยู่ร้านอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีเรายังไม่ได้จ้างหรอกคือยัง ไม่มีลูกค้าเข้านะแล้วก็ยังไม่อะไร อ่ายังไม่จ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาจ้างกันคลิปนี้แต่ตอนนี้ยังไม่จ้างนะเดี๋ยวขอเคลียร์ของพวกนี้ก่อนไม่ใช่อะไรนะคือแบบตู้หูตู้โคตรเก่าเลยนะฮะ เราต้องเคลียร์ออกก่อนนั่นแหละนะฮะไม่ใช่อะไร เอาว่าเดี๋ยวผมจะขอไอ้โลพวกนี้กันสักครู่นะฮะเพราะมันน่าจะใช้เวลานานกว่าเราจะไปขายอีกนะฮะ เอาละทีนี้ผมก็ได้ทำการขายพวกนั้นเสียเรียบร้อยนะคือของไอ้ที่เป็นแบบเกรดแบบต่ำๆนะเออนั่นแหละนะคือเป็นของเก่าหรอแล้วก็ผมมีเครื่องไอ้ตัวนี้ น่าจะประมาณคลิปที่แล้วมั้งอาจผมอาจจะซื้อมั่วแล้วก็มีมานะเป็นตัวเช็คบิลนะฮะ แบบเราไม่ต้องเก็บเงินนะฮะแต่บางคนมันจะจ่ายแบบไม่ต้องใช้ผ่านบัตรเครดิตนะจะจ่ายแบบเงินสดแทนนะ ส่วนมากนะฮะส่วนมากก็จะจ่ายเงินสดแทนก็มาเฉยๆนั่นแหละนะฮะไม่เป็นไรหรอกคืออัปเกรดร้านไปนะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนี่ก่อนมันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะคือตอนนี้เงินผมมีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นนะฮะ <laughs> คือตอนนี้ผมไปนั่งปั๊มไอ้นอกเวลามานะคือปั่นในสล็อตไปแล้วก็เปิดร้านไปนั่นแหละนะฮะก็ ปั๊มไปประมาณสักประมาณสามชั่วโมงมั้งนั่นแหละนะฮะก็ได้ถึงแสนแปดนะฮะหนึ่งแสนแปดหมื่นนั่นแหละ แล้วก็ พวกนี้น่าเป็นของอะไรต่างๆนะฮะน่าเป็นของครอบครัวแต่อันนี้ไม่รู้อะไรนะซื้อไปก่อนอันนี้น่าเป็น เออเครื่องจักรเหรอเฮ้ยที่ชงกาแฟใช่ไหม กาแฟโอ้ไม่เขียนบอกอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเปิดร้านไฟตกเร็วจังวะก็คือแบบทำไมมันไม่มีไอ้ตัวอัปเดตไฟร้านเราเลยฮะ แบบคอมแบบระดับเทพแล้วแบบ ไฟตกนี่เจ๊งเลยนะฮะนี่ ลูกค้ากำลังเล่นเพลินๆนี่แบบโหไฟตกนะฮะแล้วก็ไอเหตุไฟไฟเอ้ยเหตุไฟไหม้นี่เกิดบ่อยนะฮะที่ร้านผมนะฮะแล้วก็ไมโครเวฟอะไรด้วยตู้เย็น อ่าไอพวกนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะอ่า เรียกว่าของในครัวนะฮะเราแบบไปเราจ้างกุ๊กจ้างอะไรมานั่นแหละนะฮะ เออเดี๋ยวผมจะไปซื้ออันนี้น่าเป็นลำโพงซื้อมาดีฮะฮอทดอกแคทเดี๋ยวเดี๋ยวฮอทดอกนี่มันใช้ ลูกชิ้นอะไรไหมฮอทดอก เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงไอ้เมื่อกี้เป็นร้านอะไรนะอ๋อ <laughs> เดี๋ยว นี่คนขายหรือนี่ เดี๋ยวเราจ้างมาใช่ไหม เอ้ยเมื่อกี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นร้านผลไม้ใช่ไหมฮะ อ๋อ อะไรอ่ะอ๋อนี่ตัวเก็บเงินนะฮะคือ ลูกค้าอาจจะมาซื้อของอะไรตรงนี้เอ้ยแบบเป็นอะไรอ่ะอ่าเป็นเงินเข้าร้านอีกส่วนหนึ่งเลยนะ ไอ้ตอนที่แรกผมอ่านว่าเป็นไอ้ dog dog นะฮะคือนึกว่าเป็นกรงขังไอ้พวกสุนัขอะไรอย่างงี้นะเอออ่านออกจากตรงนั้นแต่พออ่านไปมาอ้าวฮอทดอกนะฮะเออ <laughs> ที่จะได้เป็นร้านฮอทดอกนะฮะไม่ว่าเราผมขออัพแค่นี้ก่อนนะฮะคือตังค์เราก็เหลือแหละแต่ขออัพแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันอัพสุดนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำอ่านั่นแหละนะฮะก็จะประมาณนั้น แต่ก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็ไอ้พวกเหรียญไอ้ เหรียญบิตคอยน์เหรียญอะไรผมไม่ได้ซื้อไว้นะฮะพวกเนี้ยที่เป็นเหรียญ อ่าพวกหุ้นอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันเหรียญสามหมื่นนะ ตามจริงถ้าเราซื้อไว้แล้วพอมันขึ้นอย่างเงี้ยเราไปขายนี่แบบ รวยได้นะฮะแต่ตัวนี้ไม่เอาดีกว่าผมปั่นสล็อตดีกว่า <laughs> ไม่เอาไว้ขี้เกียจทำนั่นแหละนะฮะอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้นี่กว่า เครื่องเล่นนะฮะแล้วก็ไฟประลงประดับบ้านเรานะคือผมอยากได้หลอดไฟละ คือผมเอาหลอดไฟที่ผมซื้อมาตอนนั้นทิ้งหมดนะมันไม่สวยอ่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะคือไอ้ตรง ล่าสุดที่เราซื้อมาคือเป็นไอ้เจ้าหลอดนี้ใช่ไหมนี่ ใช่ปะ อ่าเจ้าหลอดนี้นะฮะ ลองสั่งสักห้าเปิดติดข้างล่างสิบอันก็พอสิบสิบสิบอันนะ สิบอันเยอะไปไหม เอามาสักห้าอันพอนะฮะ นั่นแหละ <laughs> เรื่องมากจริงนะฮะเรานี่ แล้วก็ไอ้เครื่องเล่นใช่ไหม เดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นก่อนนะมันอยู่ไหนเอาจอมาก่อนก็ได้นะฮะ จอต้องแบบหกสิบห้านิ้วอยู่แล้วนะฮะแบบจอหลักจอไหนดีคือเราเอานั่นแหละนะคือในลายดาวนะฮะ ลายดาวอีกแล้ว ห้าใช่ไหมเอาเอาสักห้าพอนะฮะกลัวพื้นที่มันไม่พอนั่นแหละนะ อ่าแล้วก็โต๊ะไอ้ตัวนี้มัน ไอ้นี่น่าเป็นของ เครื่องเล่นเหมือนกันนะ อ่าเอาไหนดีอ่ะผมชอบไอ้ตัวนี้มันสวยดีนะฮะ ไอ้พวกนี้น่าเป็นของไอ้พวก พี ซี อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นของ วี อาร์ วี อาร์ มีตัวนี้แหละฮะสวยสุดแล้วล่ะนะฮะเอาเป็นว่าก็ผมเอาตัวกระจกนี่แหละคือมีล้อหนึ่งใช่ไหมล้อมาเสียเดี๋ยวเราผมขอจ้างไอ้เมดมาดีกว่า นะฮะเพราะมีลูกค้าสั่งออเดอร์ด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะส่งให้เขาเราไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเมดกัน กระ เมดอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออุ้ยของ นั่นไงไม่บางชิ้นมันเก็บไม่ได้ถ้ามันหล่นมาตรงนี้นะ โอ้โหเสียหายไปแล้วนะฮะของเรา แต่ยังไม่ไปดูเมดเลย ช่างนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังมันเก็บไม่ได้จริงนะเห็นไหมเฮ้ยเก็บได้เก็บได้ เอาเมื่อกี้ทำไง ไอ้ เดี๋ยวเอาไม่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บดีกว่านะเดี๋ยวให้มันนี่ก่อน ให้มันแบบ เก็บได้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ว่าผมต้องไอ้โคมไฟแล้วก็พวกนี้ไปติดอ๋อไม่รู้ว่าเครื่องเพย์นี่ผมจะเอาไปไว้ไหนนะไอ้เครื่อง คอนโซลนั่นแหละนะไม่รู้จะเรียกอะไรดีคอนโซลหรือเพย์นะฮะ ว้ายืนอย่างเท่เลยมินเรา คือ แล้วเขาจะไปสั่งไอ้สั่งสั่งอาหารให้เราไปเนี่ย โอ้ยพวกบางคนที่มันจ่ายนี้ก็มีนะฮะ เอาเป็นว่าเราไอ้ไว้นี้ทิ้งเอาไม้คอร์ดดีไหมยังไม่ดีกว่านะฮะ โอ้นี่ไงมีแล้วน่าจะไปส่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh.
อ๋อนี่นี่เห็นเห็นคนสั่งแล้วเขาก็มาหยิบเอาของ แล้วก็ไปส่งนะฮะโอ้โห มีคนสั่งของแล้วก็เมดก็ไปส่งเดี๋ยวเราขึ้นไปตามไปดูดีกว่านะ อุ้ยลำโพงเราก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ ไปหาตามไปตามไป ส่งเครื่องไหนเอ่ยเมดเรา เฮ้ย เก็บกระตุกนะขอไปได้อุ้ยเดี๋ยวได้เยอะนี่มีกำไรจากไอ้ตัวตัวตัวนี้เยอะอยู่นะฮะ เอาไปว่าเราลงทางลัดนะฮะ คือยังไม่ตกแต่งร้านเลยเอาละแล้วก็ไอ้เครื่อง อ่าคอนโซลเดี๋ยวเราจะไว้ข้างบนนะฮะอ่าเดี๋ยวจะไว้ฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ในนี้เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรมาเสริมเติมแต่งนะฮะเอาเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะไปฮะเดี๋ยวเราไปขนมากันต่อ น่าจะมีคนร้านเยอะอยู่ ผมน่าจะปั่นสล็อตไปเนอะ แบบ รวยอะฮะเออ <laughs> มีเงินเป็นแสนนะไม่รู้คือไอ้นี่ผมปั่นหลักร้อยเลยนะฮะ นี่ก็เปิดให้มันปั่นปั่นไปนะฮะแล้วเราก็ไปทำอะไรตามสบายแล้ว นะบางทีมีลูกค้ามาบางทีผมก็ไม่สนใจก็มีนะเออ แล้วคราวนี้ก็เหลือแค่ไอ้เครื่องคอนโซลนั้นที่เรายังไม่ได้สั่งนะเมื่อกี้ผมก็จัดโต๊ะจัดอะไรเสร็จหมดแล้วล่ะคราวนี้เหลือแค่สั่งไอ้เครื่องคอนโซลมานะฮะคือเราจะเอาเป็น พี ห้า มาลงนะฮะอ่าฮะ พี ห้า นี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละ สั่งสักห้าเครื่องอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป เช็คตังกันเลยนะเดี๋ยวรออุดมาส่งอีกทีนะไป คนเดี๋ยวเราจะมาวางไอ้เครื่องคอนโซลกันเลยดีกว่านะฮะอ่าน่าจะเหลือไอ้ชิ้นสุดท้ายละแล้วก็ไอ้ คือผมซื้อจอยมาเกินอีกแล้วนะฮะคือ ไม่รู้เป็นอะไร นี่ว่าเราจะวางอ่าวางในแบบนี้แหละฮะสวยดี รู้สวยดีหรอกมันคือมันเรียบง่ายดีนะฮะนั่นแหละ วางง่ายไม่ใช่อะไรหรอก คือแบบโอเคนะผมทำไมผมวางไอ้ของมันกินพื้นที่จริงๆนะคือแบบ ตามจริงอะ ร้านเรามันน่าจะอ่าใส่ไอ้พวกนี้ได้เยอะนะแบบ วางเครื่องวางอะไรได้เยอะนะแต่ผมทำไมจัดระบงระเบียบไม่ได้เลยนะ เอาว่าเดี๋ยวเราจะวางเอ่อเดี๋ยวค่อยมาจัดกันทีหลังนะคืออันนี้ไปก่อนนะฮะเปิดใช้งานไปก่อนนะ เอาแล้วไปว่าไอ้เครื่อง ไอ้คอนโซลเราก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าก็แบบเราจะไม่แบบไม่กินที่ <laughs> คือตอนนี้แบบเต็มเอ้าไอ้นี่เป็นอะไรจอ ไม่รู้เป็นอะไรนะเออแต่มันก็เปิดได้นะมันขึ้นเตือนเฉยๆมั้ง อ่าเรียบร้อยฮะว่าก็เสร็จสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราไป เปิดเครื่องลูกค้าดีกว่านะฮะ อ่าอย่าบังอย่าบังไปไปไป คือตอนนี้เรามีทั้งหมดในร้านนี้น่าจะเยอะอยู่นะ เอ้ยแต่ผมไม่ได้ขึ้นไอ้นี่เลยไม่ได้ขึ้นราคา นะฮะยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นเลย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมขอปรับราคาก่อนนะว่าอยู่ทำไมเขาจ่ายตังค์เราน้อยจังนะฮะเออ มีทั้งหมดเท่าไหร่สิบสองเครื่องวะ น่าจะนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันทีหลังฮะ โอ้แต่ร้านเราทำไมมันไม่ปรับระดับขึ้นเลยอะ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะคือเรายังไม่ได้สั่งตู้มาเพิ่ม ตู้เราแค่นี้ก่อนนะฮะ เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูไอ้นี่ดีกว่า ครัวนะฮะอ่า ของที่อยู่ในครัวนั่นแหละนะเราจะสั่งมาให้หมดเลย อยู่ไหนอ่ะ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวเราสั่งมาได้เราสั่งหมดแหละ สั่งมาฮะไอ้นี้น่าเป็นน้ำยาล้างมงล้างมือน่าเป็นในห้องน้ำนะฮะ ส่วนมีไมโครเวฟสั่งมาไอ้นี่ที่เก็บจานล้างจานนะ ลำโพงอัพไปหมดฮะคือตอนนี้ตังค์เรามีเยอะไงฮะจัดไปยังให้เดือนนะฮะ <laughs> มีตัวใส่หมดแล้วก็ เราจะจ้างผู้ว่าจ้างมาอีกนะฮะใครมีใครที่เหลือที่เราไม่จ้างนะ คือ น่าจะมีกุ๊กนะฮะแล้วก็ไอ้มาร์คอสนะฮะไป เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่า เขาอยู่ตรงไหน เฮ้ยนี่ไงไอ้กรุ๊ปนะฮะ น่าจะแบบมีคนสั่งออเดอร์อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรารอดูก่อน มาสคอตเราอยู่ไหน เดี๋ยวตำรวจ อะไรอะเนี่ย สอยมาไหนพูดอะไรไอ้ตำรวจอันนี้น่ามาตักเตือนเรานะฮะ ถ้ามาอ่าสั่งใบอะไรเรามันน่าจะไอ้นี่มากกว่าเฮ้ยนี่ไงมาสคอตเรานะฮะ มีมาสคอตนะ อ้าวใครไม่จ่ายตังค์ล่วงไปดิ คือจะมาเรียกลูกค้าใช่ไหม อ๋อนี่ไงโอ้โห เฮ้ยมันเรียกลูกค้านี่ไงแต่ทำไมไม่มีเสียงเพลงเลย ลูกค้าคงจะเข้าเรามา <laughs> เอาว่าคือเราก็จ้างหมดแล้วนะฮะไอ้พวกพวกนี้อ๋อคงไม่ขอดอะไรนะ แล้วก็มีอะไรอีกไม่มีนะคือตอนนี้ยังไม่มีอ่าออเดอร์อาหารเลย แล้วก็เกมใน Steam ผมจะทำการซื้อมาให้หมดนะ โอ้โห กดไปฮะตังเหลือฮะก็รวยฮะ เออ พอดีไปปั่นสล็อตเอ้ยปั่นสล็อตแล้วมันได้นะไม่ใช่อะไรหรอก คือง่ายคือเป็นนั่งปั๊มเงินนั่นแหละนะฮะ คือว่าเกมใน Steam ก็ซื้อหมดแล้วลูกค้าน่าจะเข้าเยอะนะฮะก็ทีเดียวก็น่าจะเป็น ร้านเรานี่แหละ แต่ร้านยังไม่ถึงไอ้ห้าดาวสักทีอะคือแบบมันจะทำยังไงไม่รู้นะก็ช่างเถอะนะฮะ มีอะไรที่เรายังไม่ทำอีก อ๋ออีกอย่างนึงนะที่ผมยังไม่ได้ทำตอนนี้คือ น่าเป็นไอ้ตัวบิตคอยนะฮะไอ้เครื่องเอ่อเครื่องขุดเออนั่นแหละคือร้านการ์ดจอยตรงนู้นนะฮะ มันจะมีการ์ดจอขายอยู่แต่เรายังไม่ได้ไปเอามานะฮะ เอาแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไม่นี่ดีกว่าเอาตู้เกมมาดีกว่านะฮะเออคือเอามาให้มันเต็มข้างล่างดีกว่านะฮะ ตู้เกมนี้น่าจะราคาแพงสุดแล้วแหละ อ่า เอาไว้ปั๊มเหรียญนะฮะไอ้ปั๊มปั๊มเหรียญนั่นแหละนะ เอามาสักกี่ตู้ดีห้าตู้พอนะฮะ อ่ามันสิบตู้ดีไหมเออว่าอะไม่รู้กี่ตู้ก็ช่าง ว่าเรามาก่อนเลยนะอ่า แล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้สั่งมา ไฟดับจิบหายแล้ว อืม กำลังไอ้นี่อยู่ คือต้องไปนี่ใช่ปะ ต้องไป โอ้แบบเวลาจะสั่งของหรือจะทำอะไรเงี้ยมันชอบไฟดับนะโคตรเกลียดเลย มาก่อนเราก็เต้นดีจังนะฮะอืมกาดที่ยืนเฉยเลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูไอ้กล่องอันนี้กันนะฮะ อ่ากล่องไอ้เครื่องเกมเรา อุ่นเขามาส่งแล้วแหละนะคือเมื่อกี้ผมไปดูไอ้เครื่องคอมข้างบนอยู่นะฮะ เครื่องพวกคอนโซลนั่นแหละมันเป็นอะไรไม่รู้นะ แบบจอมันตกมาเองนั่นแหละนะฮะมันน่าจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่าง ไม่งั้นก็พวกลูกค้ามันเดินชนนะ แบบจอมันตกลงมาเออนั่นแหละนะก็ช่างเถอะก็แก้ทีหลังนะ แล้วนี้ผมก็สั่งแอร์เพิ่มอีกนะคือจะตีให้มันเยอะเลยนะแอร์ กี่ตัวเนี่ยเราสั่งมาสามตัวมั้ง สองตัวนะว่าเดี๋ยวไปวางไอ้เครื่องคอนโซลดีกว่านะฮะเฮ้ยเครื่องเล่นเกมเออติดฝั่งไหนดีอะ ไว้ฝั่งนี้เลยไหมคือให้เป็นแถวยาวเลยนะอ่า ไม่รู้กี่เครื่องนะนี่ คือมันปั๊มได้เครื่องละร้อยห้าสิบไปร้อยยี่คือเครื่องนี้ไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องไปกดแล้วก็ไม่ต้องเช็คตังค์นะฮะคือแบบเขาก็มาหยอดเหรียญเล่นแล้วก็รอเก็บตังค์อย่างเดียวนะฮะ คือไม่เหมือนในพวกคอมอ่ะเออแต่ถ้ามันปั๊มได้เยอะกว่านี้ผมน่าจะเอามาแทนในพวกคอมนะคือขี้เกียจนะเออขี้เกียจกดแล้วก็ขี้เกียจอะไร ไปให้มัน เอ เอฟ เค ไปน่าจะสะดวกสบายกว่านะฮะ อ่าวางกระตู้สุดท้ายแล้วนะ อ้าวตู้สุดท้ายวางไม่ได้ เป็นอะไร ติดอะไรอ่ะ เปิดมาไม่ทันทีอะไรก็ไฟดับละ วางไม่ได้ใช่ไหม วางไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันวางไม่ได้ ข้องใจเลยฮะ เอาก็ช่างวางตัวนี้ก็ได้อ่าใครแคร์ใครแคร์ มีแค่เอ้าเดี๋ยว ทำไมแอร์ร่วงได้ฮะเนี่ย ไฟตกหรือทำไมแอร์ร่วงอุ้ยแต่ นี่สวยดีนะถ้าแบบไม่มีไฟแล้วไอ้ตู้พวกนี้มันขึ้นอย่างงี้โอ้โห สวยดีนะฮะเออแบบไม่ต้องเปิดไฟนะ แต่พอไฟสว่างแล้วแบบ ไม่สวยเลยนะฮะ คือไม่มีเอาร้านแล้วร้านเราก็ได้ติดไฟเพิ่มแล้วก็รู้สึกว่าจะแบบสว่างขึ้นนะแบบหรูหราขึ้นนิดนึงนะฮะเออนั่นแหละ แล้วก็น่าจะหมด ที่จะไอ้ทำในคลิปนี้ละนะฮะเออไปว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ดีกว่าเฮ้ยนี่ไงเนี่ยมาคอร์ดเรามาละอ่าผมจะพาไปดูร้านการ์ดจอเราดีกว่านะว่าตอนนี้เราซื้อได้อย่างนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูเฉยๆนะไม่ใช่อะไรหรอก คือผมยังไม่ซื้อมาหรอกนะฮะในคลิปนี้เราไปดูกันเฉยๆเอาละนี่ก็เป็นร้านการ์ดจอนะแบบเสียงสนั่นหวั่นไหวเสียจริงนะนี่คือคนขายให้เรานะฮะ เป็นผู้หญิงซะด้วย ซื้อได้อย่างทำไมเป็นตัวสีเขียวอ่ะ นี่น่าเป็นโต๊ะที่แบบไปทำการ์ดจออะไรประมาณนี้นะ ไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรฮะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมไม่รู้จักจริงๆนะ อ่า อี ที ซี อ่ะน่าเป็นไอ้ตัวพลังงานมั้งไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยซื้อได้นะฮะอ่า มีกี่ตัวเนี่ย สี่ตัวห้าตัวเอาเป็นว่าเราซื้อไปก่อนนะ อ่าคือผมมาซื้อเฉยนะคืออย่างเราไม่ได้ยังไม่ได้ไปติดตั้งหรือไปทำงาน เอาไปทำงานเดี๋ยวนี้นะ คือง่ายคือ มาซื้อก่อนแล้วก็เอามาดูก่อนปิดคลิปนะฮะเออลองดูเฉยๆ แต่การ์ดจอไม่น่าเป็นแบบการ์ดจอแบบระดับเทพเลยนะเอาไว้ขุด นะฮะ ทำไมเจ้าเปิดร้านในที่แบบนี้ฮะเนี่ยฝนไม่ตกฝน ฝนตกไม่โดนนี่นี่ไงมันจะมันจะไม่พังเลยไงวะเนี่ยถ้าฝนตก ไอ้นี่อะไรอ่ะเออเดี๋ยวเวลาเราก็ซื้อไปเลยฮะอ่าฮ่าฮ่า ตังเราเยอะฮะไม่ใช่อะไร อ๋อไอตัวนี้การ์ดมันน่าไปติดตั้งแบบนี้นะอ่าไม่ว่าเดี๋ยว กลับบ้านกันเลยดีกว่านะเอ้ยกลับร้านเรานะไปปิดร้านดีกว่านะฮะคือเอาละเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ได้มาทำการใน อะไรซื้อตู้เกมเพิ่มแล้วก็ทำที่วางเครื่องคอนโซลใหม่นะฮะคือซื้อเครื่องคอนโซลมาใหม่นะก็จะมีตอนนี้ก็จะมีอ่า ตู้เกมแล้วก็เครื่องคอมนะฮะ เครื่อง พี ซี แล้วก็ไอ้ตู้ไอ้แล้วก็เครื่องคอนโซลนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ มีเอ่อเครื่อง วี อาร์ อยู่หนึ่งเครื่อง <laughs> ที่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้นะ คือเรายังไม่ซื้อมาเพิ่มนะครับว่าไว้คลิปหน้าเราจะมาทำกันใหม่นะครับว่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีฮะ